สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Welcome to Nan Travel Space นะคะ วันนี้นานาจะพาไปมาเที่ยวที่ King Garden King Garden อยู่ที่เมืองโคเปนเฮเกนนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมสวน King Garden กันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวน King Garden นะคะ วันนี้อากาศดีมาก ดอกไม้บานกำลังสวยงามเลย เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมรอบๆสวนเนาะ ไปกันเลยค่ะ
Sitten mä mietin, että kun ei niitä ole käytetty.
ดอกไม้กำลังสวยเลย สวน King Garden เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่และอยู่ใจกลางเมืองโคเปนเฮเกนค่ะ อยู่ไม่ไกลจากย่านถนนคนเดินสตรอย ที่นี่เป็นสวนสาธารณะที่เก่าแก่ในแต่ละปีมีผู้เข้ามาเยี่ยมชมมากมายค่ะ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของโคเปนเฮเกนค่ะ สวนแห่งนี้สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 17 ค่ะ โดยอยู่ในเขตพระราชวังโรเซนเบิร์ก
ข้างหลังนี้คือพระราชวังเก่า
นี่คือพระราชวังโรเซนเบิร์ก พระราชวังโรเซนเบิร์กเป็นพระราชวังฤดูร้อนของกษัตริย์เดนมาร์ก ที่ตั้งอยู่สวนสาธารณะใจกลางเมืองโคเปนเฮเกน เป็นสถานที่ที่เก็บรักษาสมบัติอันล้ำค่าของพระราชวงศ์ เป็นสถานที่ที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งที่น่ามาเยี่ยมชมมากค่ะ พระราชวังแห่งนี้มีอายุมากกว่า 400 ปี เป็นสถาปัตยกรรมรูปแบบเรอเนซองส์ที่มีจุดกำเนิดจากเมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลี เดิมทีพระราชวังแห่งนี้เป็นพระราชวังฤดูร้อนสำหรับพระเจ้าคริสเตียนที่ 4 แห่งเดนมาร์ก เป็นสถานที่ที่พระองค์โปรดปรานอย่างยิ่ง พระราชวังแห่งนี้ถูกใช้เป็นที่ประทับของกษัตริย์เดนมาร์กตั้งแต่ปีพ.ศ. 1606 จนกระทั่งถึงค.ศ.
710 ก่อนที่จะกลายเป็นพระราชวังสำรองและพิพิธภัณฑ์จนถึงปัจจุบัน นอกจากสถาปัตยกรรมภายนอกที่งดงามแล้ว ภายในตัวอาคารของพระราชวังแห่งนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์ซึ่งอยู่ในบริเวณชั้นใต้ดิน ซึ่งภายในเป็นพิพิธภัณฑ์ เป็นสถานที่ที่เก็บรักษาสมบัติอันมากมายของพระราชวงศ์เดนมาร์ก อาทิเช่น เครื่องเพชร มหามงกุฎ และเครื่องราชอิสริยากรของพระราชวงศ์ โดยได้เปิดให้คนภายนอกเข้าชมอย่างเป็นทางการในครั้งแรกในปีค.ศ. 1833 บริเวณรอบๆสวนคิงการ์เด้นเป็นสวนที่ร่มรื่นสวยงามที่มีผู้คนนิยมมาพักผ่อนปิกนิกและทำกิจกรรมต่างๆมากมายค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสมาเที่ยวโคเปนเฮเกนก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะ สวยงามมากๆจริงๆค่ะ Thanks for watching. Please subscribe my channel. โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นันนาด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกับนันนาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ